นะ แล้วก็ดูว่าเป็นขยะประเภทไหนนะ หนึ่งสองสามหมุนไปแล้ว ออกที่จุดไหน เป็นขยะประเภทไหนโอ้โหไปที่ไปที่ไปที่ โอ้โหนี่อะไรครับ อันนี้เป็นอะไรครับ เศษผักเป็นขยะประเภทไหนครับ ขยะ ใส่ถังไหนครับถ้าเป็นถังขยะใส่ถังไหนครับเศษผัก ถ้าไปดูไปชี้ที่ถังที่ลูกเศษผักใส่ถังไหนครับ ที่พี่เดือนอธิบายไปครับ ที่พี่เดือนอธิบายไปเศษผักใส่ถังไหนครับ ถ้าเป็นเศษผักใส่ถังไหน เศษผักเน่าเสียได้ไหมครับ เศษผักเน่าเสียไหม เน่าเสียพี่เดือนบอกว่าถ้าเป็นเศษผักที่เน่าเสียทิ้งถังไหนครับถังสีอะไร สีเขียวถูกต้องครับ เดี๋ยวเรียกรางวัลเลยครับเก่งมากเดี๋ยวเรียกเลยครับรางวัลหนึ่งชิ้นสำหรับน้องนิกกี้นะครับ เรียกอะไรดี